เช้านี้ธรรมบรรยายเนาะ ธรรมบรรยาย ช่วง เช้า ก่อนรุ่งสาง ของวันอังคารที่ 30 มีนาคม 2564 นะ วันนี้เป็นวันแรม2ค่ำเดือน 5 ถ้าเป็นมีนาก็เหลือไม่กี่วันก็หมดแล้วพรุ่งนี้ก็ วันสุดท้ายของเดือนมีนาเนาะ น้องพ่อบอกเรื่องข้างขึ้นข้างแรมตรงนั้นเป็นจะความมั่นใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะโดยหลวงพ่อบุญทัน อตฺถกาโมณวัดป่าบึงวังยาวตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะ ด้วยความเคารพผู้อาวุโสด้วยความนับถือผู้พันเตนะเจริญสุขเจริญในธรรม เจริญในจิตกับทุกท่านทุกคน วันนี้หลวงพ่อ คงปรารภว่าเมื่อวานหลวงพ่อติดธุระเยอะเยอะแล้วแต่ก็ ไม่มีเวลาที่จะได้สดเนาะ ไม่มีเวลา หลวงพ่อก็เลยมาเน้นตอนเช้านี่นะหลวงพ่อมาเน้นตอนเช้านี่นะ เมื่อวานนี้ติดภารกิจเยอะเยอะเยอะมากเลย เยอะมากเลย ก็เลยทั้งวันเลยหลวงพ่อเมื่อวานทั้งวัน กลับมาถึงวัดมา 21 นาฬิกาเศษๆประมาณเกือบ 22 นาฬิกาเนาะอันนี้คือเล่าภารกิจให้ฟังนะคือหลวงพ่อก็เป็นประมาณนี้เนี่ย เพราะหลวงพ่อทำงานสังคม อีกอย่างที่ชัดเจนคือหลวงพ่อทำงานกับ องค์กรทั่วๆไปอย่างยกตัวอย่าง โรงเรียนพิเศษก็ดีออทิสติกนะแล้วก็สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนสำนักงานคุมประพฤติแล้วก็ หน่วยงานองค์กรแล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็ สถาบันธัญลักษณ์ ปกติสถาบันธัญลักษณ์เนี่ยเขาให้หลวงพ่อ เขาเรียกว่าในทำเนียบ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์หลวงพ่อทำมานานในเรื่องนี้ทำมาหลายปี เขามานำเสนอนะ คือไปนำเสนอที่อื่นก็ไม่ค่อยมีใครรับหลวงพ่อก็เลยเกิดจิตเมตตาว่า อยากให้เขาเข้าใจบางหลวงพ่อทำงานกับ คุมประพฤติแล้วเอามาบำเพ็ญประโยชน์แล้วนี่ทำมาเยอะมาก ถ้าพูดถึงตามหลักน่าจะ <coughs> ถ้าไปดูย้อนรายชื่อตั้งแต่มาตั้งสำนัก เขาเรียกว่าสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยครั้งแรก ก็มาปรึกษาหลวงพ่อนี่แหละ แต่ก่อนหน้านั้นก็ปรึกษาผู้ใหญ่มาก่อนระดับปกครองนะปรึกษามาด้วย ก็โยนมาถึงหลวงพ่อ โยนมาถึงหลวงพ่อจนช่วงหลังสถาบันธัญลักษณ์นะ อยู่ที่จริงๆว่า โรงพยาบาลนั่นเนี่ย นะสถานโรงพยาบาลธัญรักษ์เสร็จแล้วเขาก็มาสอบถามมาทางจังหวัดหลวงพ่อเลยรับภาระเพิ่มเข้าไปอีกเรื่องนี้แหละเรื่องสถาบันธัญรักษ์ หลวงพ่อก็เลยทั้งทำงานตั้งแต่บัดนั้นมานานแล้วนะอันนี้ก็หลายปีแล้ว ก็ประชุมกับทุกปี ประชุมย่อยด้วยประชุมใหญ่ด้วยประชุมใหญ่ที่หลวงพ่อจำได้เลย ปีนี้ปีครั้งที่แล้วครั้งที่21แล้วมั้ง21นะ ไม่มั่นใจว่าครั้งที่นะแต่หมายถึงว่าอยู่ประมาณนี้แหละหลวงพ่อทำงานมาเรื่อยก็ไปประชุมใหญ่ที่ประทับใจบางเรื่องก็หมายถึงว่า ทั่วโลกมาประชุมกันตั้ง59ประเทศเที่ยวก่อนๆนะ ปีก่อนๆประชุมที่ไหนมีที่พักให้อะไรให้ค่ายานพาหนะค่าเดินทางก็ได้อะไรก็ได้แล้ว ที่สำคัญคือหมายถึงว่า มา หลายที่หลายแห่งด้วยกันหลวงพ่อก็อยู่ในทำเนียบเขาประกาศให้เป็นเข้าในทำเนียบของผู้บำเพ็ญประโยชน์นะหมายถึงว่า ผู้บำเพ็ญตนน่ะ หลวงพ่อก็เลยทำมาตลอดเรื่องนี้เนาะหลวงพ่อทำมาตลอด ประชุมย่อยที่นี่ประชุมใหญ่ประชุมย่อยอะไรลักษณะก็มีอะไรก็ติดต่อประสานงานอยู่ตลอดช่วงนี้ก็เช่นกัน ก็ให้ส่งรายชื่อไม่ใช่ตั้งแต่ต้นนะรายชื่อผู้เข้า บำบัด ผู้บำบัด รายชื่อเฉพาะปีนี้ก็ เข้ากำหนดวันสุดท้ายก็เดือนเมษายนนั้น แต่ ป้ายกิจกรรมทีนี้ป้ายกิจกรรมเนี่ยที่เราทำมาเนี่ย จะได้ส่งให้เขาก็นี่ละวันสองวันนี่แหละเราส่งให้เขา เขาจะไปทำ ป้ายทำอะไร ให้เรา เขาก็ไม่ได้เสียงบอะไรประมาณเท่าไหร่แต่ส่งเขาเนิ่นๆหน่อย เขาจะไปทำแล้วเสร็จแล้วก็จะได้ ส่งให้เขาเนาะวันนี้แหละ วันนี้หลวงพ่อตั้งใจ อาจจะไม่ค่อยได้ทักคนที่ติดตามเท่าไหร่นะ คือ กิจกรรมหลวงพ่อก็จะเป็นประมาณลักษณะถ้าว่างหลวงพ่อจะไปเยี่ยม ลูกศิษย์ประมาณลักษณะแต่ถ้าไม่ว่างจัดคิวไม่ได้นี่ มันก็เป็นเรื่องลำบากตอนนี้ <coughs> ง่ายๆเลย ก็จะบอกนั่นเหมือนกันบอกโอ้บอกไปทางนี้โอ้แม่ดำปางชมอยู่แม่ปางบอกเจ้าวาด บ้านนาเชือกเลยนะช่วยไปเผาศพด้วยที่บ้านทวัดดินแดง น้องชายของผู้ใหญ่บ้าน น้องสาวดิน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านตายนะ เผาพรุ่งนี้นะฝากบอกฝากแม่ปางแล้วบางทีติดต่อท่านยาก จะชวนท่านไป ก็เป็นลูกน้องอ่ะมีพรุ่งนี้เผาศพ ที่บ้านทวัดดินแดงนะทวัดไม่ใช่อำเภอทวัดนะแต่มันก็ขึ้นอำเภอทวัดนะทวัดดินแดง ให้ท่านติดต่อมาด้วยจะได้บอกท่าน แล้วเสร็จนี้ นี่คือกิจกรรมที่เมื่อวานนี้หลวงพ่อถ้าไม่ใช่หลวงพ่อบางทีก็วิ่งงานไม่ใช่เรื่องง่ายนะอย่างเมื่อวานนี้ทั้งวันอย่างที่หลวงพ่อบอกกิจกรรมที่ทำนี่ก็อย่างที่เห็นนี่นะอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะหลวงพ่อเล่าให้ฟังแล้วทีนี้ถ้ามีเวลาทีนี้คนที่ขอหลวงพ่อมาว่าให้ขอหลวงพ่อมา ว่า ให้ไล่ตาสดตามเวลามันก็คงยากนะ หลวงพ่อคงได้มีเวลาประมาณนี้เนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนไปบิณฑบาตนะ ก่อนไปบิณฑบาต แม่ปางคงรับทราบอยู่ แม่ลุนก็ติดตามไม่ทันมันก็ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้ก็หลวงพ่อเพิ่งได้ไลฟ์สดนี่นะต้องเข้าใจนะวันนี้ว่างอยู่วันนี้ว่าง ถ้ามีงานจรมาหลวงพ่อก็ยุ่งอีกแล้วงานจรคือหมายถึงว่าเหมือนกับง่ายๆคือญาติพี่น้องตายประมาณนั้นนะญาติทางธรรมนี่นะ ความคุ้นเคย หลวงพ่อถึงว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งแล้วทีนี้ ก็ได้ข่าวหลายๆอย่างก็ทางในเมืองบ้างอะไรบ้างก็มีพระผู้ใหญ่ท่าน ละสังขารด้วยอะไรด้วยตอนนี้นะพูดถึงว่าตอนนี้ อันนั้นก็เล่าให้ฟังเป็นเรื่องปกติ เรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมชาติแต่คนที่อยู่ใกล้ตัว คนที่เรารักตรงนั้นมันทำมันเขาเรียกว่ามันจะเป็นผล เขาเรียกมันจะเป็นผลทางด้านจิตใจของเราถ้าเราขาดปัญญา ถ้าเรามีปัญญาเราจะเข้าใจว่า ไม่ใช่เฉพาะเรานะ ไม่ใช่เจ็บเฉพาะเราไม่ใช่ป่วยเฉพาะเรา แล้วที่สุดของมันไม่ใช่พลัดพรากเฉพาะเรา ง่ายๆคือโควิดไม่มาก็มีคนตายอยู่แล้วอะไรลักษณะถ้าคิดได้อย่างนี้มันก็ง่าย แต่คนไประแวงโควิดจนไม่ต้องทำอะไร เขาให้ระวังแต่จะไประแวงจนเกินไปอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหลวงพ่อถ้ามันเจอจริงๆก็คงไปรักษานั่นแหละใช่ไหมแต่ขณะที่ไม่เจอคุยได้ใช่อยู่เราต้องมีฐานรองรับทางด้านจิตใจดิ ถ้าเราไม่มีฐานรองรับทางด้านจิตใจเราก็จะไป ตีความบอกโอ้ ก็พูดไปอย่างนั้นไม่ใช่หรอก เราต้องยอมรับความจริงเราต้องรู้หลักความจริง ความจริงมันมีอยู่ ความจริงมันมีอยู่มันไม่เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้นะความจริงมันปรากฏแล้วทีนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้อย่างเกิดขึ้นมาเนี่ย ตั้งอยู่ ที่สุดของมันก็ต้องย่อยย่องสลายต้องหายต้องจบต้องมีที่จบเหมือนกับเราเล่านิทานก็ต้องมีที่จบใช่ไหม ถ้าเป็นละครก็ยังเป็นตอนๆไปเป็นตอนๆไปก็ทิ้งไว้แล้วก็ที่สุดของมันก็มีจุดจบของมันมีบทสรุปของมัน ในชีวิตของเราก็เหมือนกัน มันต้องมีบทสรุปดิอย่างเงี้ยเหมือนกับหลวงพ่อมาทำงานตรงนี้หลวงพ่อต้องประเมินว่า ถ้าเราลุยแต่กับวิทยุนี่ อย่างอื่นมันมา อย่างอื่นมันมา ง่ายๆคือหมายถึงว่าเราจะไปลุยวิทยุถ้าวิทยุขาลงเราได้ทำไงได้อย่างแฟนคลับของเรา คนที่ติดตามเรา ก็ หายไป ลมหายตายเสียจาก แล้วก็เพิ่มขึ้นไม่ได้ เพิ่มขึ้นไม่ได้มีมากกว่านี้ไม่ได้มันขาลงบางเรื่องเหมือนกับชีวิตเราเนี่ยมันเป็นขาลงอย่างนี้ คนที่ตอนนี้อายุ20 30 ปี40 ปีไปเข้าใจว่าเราจะอยู่เท่าที่เราอยู่มานี่นะต้องเข้าใจ ไปคิดอย่างนั้นก็คิดผิดแล้ว ไม่รู้จะถึงวันไหนแหละแต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราทำให้เรามีความสุข มีความสุขด้วยการกระทำมีความสุขด้วยการ มีธรรมะเกิดสติเกิดปัญญาอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่จะเอาอย่างเดียวเนี่ยเอาเกิดมันไม่ได้จะทุกข์ไหมล่ะมันก็ทุกข์ใช่ไหมล่ะ เรา เอาบ้าง ถ้าเผื่อมันได้ถ้าเผื่อมันแต่จะเอามันไม่ได้เราก็ต้อง จะทำใจอ่ะต้องทำใจอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลวงพ่อถึงโอ้กล่าวถึงพูดถึงอยู่ตลอดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อจะชินชากับห้องส่งแล้วไปโน่นไปนี่หลวงพ่ออย่าง งานเมื่อวานเนี่ยมันไม่มีโอกาสแล้วเมื่อวาน คงไม่มีช่องว่างเลยสำหรับที่จะไปนั่งไลฟ์สดอยู่ตามป่าอะไรลักษณะ อย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันมีโอกาสถ้าไปวัด ที่เป็นเพื่อนๆกันเพื่อนนักบวชนักพจน์ด้วยกัน ก็อันนี้ก็ง่ายใช่ไหมหลวงพ่อขอเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงแต่นี่งานนั้นมันไม่ใช่ เราอยู่หน้างานเลย ขณะที่เราอยู่หน้างาน เราจะไปไลฟ์สดหน้างานก็ไม่ใช่ถึงหน้าที่ไม่ใช่ลักษณะ ก็พูดถึงตามหลักก็ มันได้อยู่ไหมเฉพาะงานก็พูดถึงได้ พูดถึงได้อยู่แต่หมายถึงว่าไม่ใช่เอางานตรงนั้นมาเป็นเนื้องานของเรา อย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลวงพ่อยังบอกฝากว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวนะเอาง่ายๆคือในชีวิตของเราเนี่ยในชีวิตของเราทำตัวให้เป็นประโยชน์อุทิศตนให้เป็นประโยชน์ ทำคุณงามความดีอย่างนี้นะเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละหรือจะอยู่อยากอยู่นานๆแต่ไม่อยากจะทำดีอย่างนี้ อยากอยู่นานๆแต่ไม่อยากทำคุณงามความดีมันไม่ใช่แล้วอย่างนั้น เราต้องถอยกลับไปคิดใหม่แล้วทำใหม่นะเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับหลวงพ่อทำมาเยอะ ถ้าพูดถึงว่าทำมาเยอะ ขณะที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจว่านี่บุญคุณเนี่ยเป็นใครบ้าง ก็คนที่ให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารไง เขาให้ข้าวให้น้ำให้ปัจจัยสี่นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆฟังง่ายๆก็เหมือนกับรถอย่างนี้ก็คงไม่ใช่พ่อแม่ของหลวงพ่อมาซื้อให้ใช่ไหมล่ะหลวงพ่อก็ไม่มีสมบัติอะไรแต่มีสมบัติแห่งคุณงามความดี คุณงามความดีเท่านั้นแหละก็ต้องแสดงออกเป็นผู้มีน้ำใจอย่างนี้เป็นต้นถ้าแคบด้วยน้ำใจถ้าแรงด้วยน้ำใจเท่านั้นแหละแย่เลยแย่เลยอย่างเงี้ย เราต้องเป็นคนมีน้ำใจอ่ะ ถ้าขาดน้ำใจเท่านั้นเลยยุ่งเลยแย่เลย นะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ชีวิตของเราขณะที่เราดำรงอยู่เนี่ย เราผิดพลาดอะไรบ้างเราก็เก็บมาคิดได้ทบทวนได้มาปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นแก้ไขปรับปรุงอย่างเดียวก็ไม่ใช่ หลวงพ่อก็เป็นคนแต่เพียงแต่แนะนำเท่านั้นเอง แนะนำเรื่องง่ายๆเรื่องใกล้ตัวอย่างนี้ ถ้าว่างหลวงพ่อก็ไปอย่างพรุ่งนี้ก็โอ้พรุ่งนี้เยอะเลย พรุ่งนี้ขนาดไม่เป็นวันสิ้นเดือนแล้วไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์หลวงพ่อก็ติดอยู่แล้วแหละ หลวงพ่อติดประจำมาหลายปีแล้ว มันต้อง ทำความเข้าใจอย่างนี้ ก็จริงๆที่หลวงพ่อทำอยู่ก็อุทิศตนเพื่อสังคมนั่นแหละแล้วก็ตอบบุญแทนคุณค่าข้าวค่าน้ำอะไรลักษณะ ค่าข้าวน้ำโภชนะอาหารก็ให้เรามา เรามีพละกำลังอยู่ เราไม่ไปทำไร่ทำนา ไม่ได้เข้าไปนวดข้าวเอาข้าวไปสีไปเกี่ยวข้าวไม่ได้ไปทำ เขาให้มา ก็เรื่องอย่างหลวงพ่อที่เล่าให้ฟังว่า ข้าวเม็ดหนึ่งนะกว่าจะเป็น เมล็ดเป็นอะไรขึ้นมาไม่ใช่ ปลูก ข้าวขึ้นมาเป็นกอแล้วเสร็จแล้วก็หมายถึงว่าเป็นเม็ดขึ้นมาก็มากินเลยก็ไม่ใช่ ผ่านขั้นตอนนั้นเยอะแยะไปหมด ตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละตั้งแต่ไถแต่คาดนั่นแหละ ตั้งแต่หว่านเมล็ดมันตั้งโน่นโอ้โหขั้นตอนไม่ธรรมดานะ เราต้องเทิดทูนคนทุกคนที่ทำนะ เขาเรียกว่าเป็นสันหลังของชาติเมื่อก่อนก็ใช่นะเขาเรียกว่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอันนี้ก็ถูกต้องเลยนะแต่ทุกวันมันทันสมัยขึ้นมาทีนี้มันทันสมัยไม่ถึงขนาดนั้นแหละ ก็เครื่องจักรเครื่องยนต์มาช่วยทางเยอะแยะแต่เรากลับเป็นหนี้ไม่ได้ถ้าพูดถึงต่ำเราก็เป็นหนี้ไง เป็นหนี้ คนได้เป็นใครคนได้ก็อย่างยกตัวอย่างนะถ้าเราจะผลิตออกมาได้ผลผลิตออกมาเราจะไปขายอย่างนี้ เขาก็เอาแล้วก็กดราคาบ้างอะไรบ้างคนกำหนดราคาเป็นคนอื่นไม่ใช่คนเรากำหนดเอาเองได้นะ แล้วแต่ชีวิตก็เช่นกันเราก็เปรียบเทียบชีวิตเรากำหนดเอาเองได้ไหม จริงๆน่ะ ชีวิตน่ะกำหนดไม่ได้บอกว่าจะอยู่เท่านี้เท่านี้จะอยู่100 ปี จะอยู่50 ปี60 ปีกำหนดเอาไม่ได้ แต่ ปรับปรุงวิธีการกระทำเลือกทำดีเลือกทำนั่นได้เท่านั้นเองมันเลือกทำได้ ทำตัวเพื่อเป็นประโยชน์อย่างนี้เพื่อเป็นประโยชน์ อย่างเมื่อวานในตอนเย็นๆหลวงพ่ออยู่เนี่ยแหละที่บ้านทวัดดินแดงนั้นทวัดดินแดง ก็ภาษาไงก็ลูกหลานนั่นนะ ลูกหลานเผ่าพันธุ์ แล้วก็ชาติที่เกิดขึ้นมาพบกัน ก็คิดถึงในมุมที่ดีในแง่ที่ดีนั่นแหละ คนทุกคนก็ไม่ได้ดีซะทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้เลวซะทั้งหมดอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้ ถึงเวลาเนี่ย ล้มสายตายเสียจากเราอย่าไปคิดถึงในส่วนที่มันเลวดิเราคิดถึงในส่วนที่ดีบุคคลคนหนึ่งนะคุณงามความดีเขามีอยู่อย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างน้องพ่อไป เวลาว่างหลวงพ่อไป อย่างยกตัวอย่างไป หาลูกน้องที่บ้านนาเชือกอย่างเงี้ย ถ้าไม่ว่างก็อย่างที่เห็นนี่ ไม่ว่างแต่ถ้าว่าง ก็จัดคิวถ้าสมมติเอาวันไหนว่างเราไม่จัดคิวเลยก็ไม่ได้ไปไหน ก็ไปแต่งานสังคมไปแต่งานตรงนั้นงานตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับหลวงพ่อไปที่ วัดป่าโนนเพจอย่างเงี้ยไปวัดป่าโนนเพจก็ ไปลำดับเขาเรียกว่าลำดับเนาะอายุปูนนี้แล้วก็มีพระท่านที่นั่นนะหลวงพ่อธงชัย ธรรมทโล ท่านเป็นนักแต่งมาเยอะแล้วนะ แต่ง หลวงพ่อเลยอาศัยอัตชีวประวัติอะไรประมาณนั้นนะเป็นลำดับขั้นตอนก็ป้อนข้อมูลกับท่านเลย ท่านจะได้แต่งให้แล้วก็ จะได้ออกมาเป็นตอนๆประมาณนี้ คงไม่ได้ ไม่ได้มาเล่านะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอาศัยเสียงเขาร้องให้ เขาร้องให้เราเอาใครมาร้องน้อยไม่ใช่ร้องให้นะ คือมาร้อง ท่วงทำนองเป็นตอนเป็นอะไรให้กับเราแล้วก็มีใครมารำให้น้อยอย่างนี้ประมาณลักษณะ ก็ทำงานก็มันก็เอื้อประโยชน์ทั้งนั้นนะถ้าหลวงพ่อบ้างหลวงพ่อต้องไป พูดถึง เรื่องท่าน พูดถึงเรื่องท่าน วันนี้ก็เช่นกัน วันนี้ก็เช่นกันนะทุกวันนี้ มันเยอะมากหลวงพ่อดูในสื่อเนี่ยโอ้โหคนตายคนใกล้ตัวนี่แหละ เรื่องผัวเมียบ้างเรื่องเอาอีกแล้วก็เรื่องลูกอ่ะ ฆ่าแม่ จนตายเพราะนี่แหละมันเพราะยาบ้านี่แหละ ธรรมดาธรรมดาคงไม่เคยไปคิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ จะเลวร้ายขนาดไหนพ่อแม่จะบ่นจะบอกขนาดไหนก็คงไม่นั่น แต่อารมณ์ผสมกับอารมณ์ด้วยนะอารมณ์มันหงุดหงิดไงอารมณ์ของคนเนี่ยมันหงุดหงิดนะ แต่ตอนนี้เขาหน้าร้อนเราอย่าไปหงุดหงิดนะเราต้องใจเย็นบ้าง เราต้องใจเย็นอย่าไปร้อนตามอากาศ มี ช่วงระยะหนึ่งที่หลวงพ่อไปมาเลบ่อยตอนนั้นไปเจอร้อนโอ้โหไปเจอร้อน ร้อนมากเลย จริงๆถ้าพูดถึงชอบชอบไหมไม่ชอบหลวงพ่อไม่ชอบก็ชอบอากาศพอดีนั่นแหละทุกคนก็ชอบอย่างนั้น แต่ฤดูกาลมันเป็นลักษณะอย่างนี้เราต้องรับมันให้ได้อะไรประมาณลักษณะ เราต้องรับให้ได้ เราต้องทำใจให้เป็นนี่เป็นต้นเนาะถ้าเราไปทำใจไม่เป็นโอ้โห แม่รุนมาแล้ว แม่รุนบอกเจ้าวาดด้วยนะ พรุ่งนี้ไปเผาศพที่ท่าวัดดินแดงด้วย บอกท่านก็ได้แบบน้องสาวผู้ใหญ่บ้านตาย น้องสาวผู้ใหญ่บ้านถ้าบอกท่านนั้นเข้าใจถ้าเผื่อหลวงพ่อติดต่อไม่ได้ บอกกับท่านหน่อยนะ แล้วถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ทีนี้ถ้ามาต่อตรงนี้ก็ความคุ้นเคยนั่นแหละ ความคุ้นเคยหลวงพ่อก็มีเวลาอย่างเห็นพอมีเวลาจริงๆตอนเช้าก็ลงไป ไหว้พระสวดมนต์ไปทำวัดเช้านะหลวงพ่อไปทำวัดเช้า เสร็จแล้วหลวงพ่อก็มาไลฟ์สดก่อนที่ จะไปบิณฑบาต บิณฑบาตกลับมาบางทีมีนัดมันก็เลยติดแต่วันไหนไม่ติดหลวงพ่อก็จะ ง่ายๆคือหลวงพ่อก็จะมาไลฟ์สดอยู่ก่อนฉันประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น อย่างเมื่อวานถ้ามีนัดอยู่วัดด้วยอะไรด้วยนะก็เล่าให้ฟังอันนี้ไม่ใช่บ่นนะเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวเปิดไม่เจอหลวงตาไม่เจอหลวงพ่อ อยากหลวงพ่อหายไปไหนหลวงพ่อ คง คำว่าลุกไม่ขึ้นเนี่ยถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหนักนะสาหัสคงไม่ใช่หรอก หรือไปเดินทางไปโน่นไปนี่ จะไปเหนื่อยเพราะรถเนี่ยก็คงไม่ใช่ ก็โดยอุปนิสัยของหลวงพ่อเป็นอย่างนั้น ลงจากรถก็ทำงานได้อยู่บนรถก็ทำงานได้ ไม่ใช่เป็นคนอ่อนแอถึงขนาดว่าโอ้ยลงรถนี่เนี่ยนอนดีกว่ามันคงไม่เป็นลักษณะอย่างนั้น แต่มันไม่เวลาอย่างที่หลวงพ่อบอกมันไม่เวลามันไม่มีช่องว่าง จริงๆเรื่องเวลาเนี่ยเราบริหาร ตัวเองใส่เข้ากับเวลานะต้องเข้าใจอย่าไปให้เวลาบริหารเรา เราบริหารตัวเองแต่ทีนี้ขณะที่เรานั้นมันแยกจิตไม่ได้แยกร่างไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เป็นเรื่องปกติเลย ต้องถ้าเราทำความเข้าใจอย่างนี้ ชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเยอะเยอะมากง่ายขึ้นอย่างวันนี้ก็เช่นกัน หลวงตาหลวงพ่อว่างอยู่ช่วงกลางวันช่วงกลางวัน บางทีก็ ไลฟ์สดก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะ <coughs> มีอุปสรรคตรงที่ว่า <coughs> ช่วง เวลาบางทีก็มัน ง่ายๆเลยคือหมายถึงว่าบางทีก็เขาเรียกว่าสัญญาณไม่เสถียรอีกอย่างก็หมายถึงว่าจะไปไลฟ์สดทั้งที่นัดคนมา อันนี้ก็ไม่สะดวกอีกไม่สะดวกอีก นัดโยมมา แต่เราก็รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกเพื่อโยมมาก็อาจจะได้เสร็จแล้วคุยธุระเสร็จแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าจะได้สดบางทีก็ มีมาอีกแล้วแต่มันไม่เยอะหรอกมันไม่เยอะแต่หมายถึงว่ามันคนมามันไม่พร้อมกัน เหมือนกับหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังถ้าเป็นครูเป็นอาจารย์ เราสมมุติเรายืนอยู่ยืนพื้นอยู่เราสอนชั้นป.3 อยู่ตรงนี้ ลูกหลานก็ผ่านไปเรียนไปก็ผ่านไป ท่านถึงเปรียบเทียบว่าครูเนี่ย หนักนะครุแปลว่าหนักเลยครูเนี่ย แล้วทีนี้ก็สอนเขาจนกระทั่งวันนั้นเขาผ่านไปผ่านไปเราก็ยืนอยู่จุดนั้นแหละยืนอยู่จุดนั้นแหละ ทีนี้ก็ ท่านเปรียบเทียบมันก็เป็นแม่พิมพ์ของชาติเป็นพ่อพิมพ์ของชาติเป็นแม่แบบสอนลูกสอนหลานเป็นครูเป็นอาจารย์ แล้วทีนี้ ที่สุดของมันก็หมายถึงว่าเหมือนกับเรือจ้างเปรียบเทียบเหมือนกับเรือจ้าง แต่เราเป็นเรือจ้างที่มีคุณค่าอย่างนี้นะ เราทำตัวให้มีคุณค่าเราเป็นเรือจ้างที่มีคุณค่าไม่ใช่เป็นเรือจ้างแบบเอา สุกเอาเผากินอย่างนี้มันไม่ใช่นะ ไอ้ที่เมื่อก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรเช้าชามเย็นชามอะไรลักษณะเมื่อก่อน ใครตีความหมายได้บ้าง ถ้าสมมติว่าทำ เห็นแต่กับประโยชน์ตัวเอง ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจกับสังคมไม่ได้ใส่ใจกับหน้าที่จริงๆ ถ้าเราทำหน้าที่ ตรงกับหน้าที่ตรงไปตรงมาเสร็จแล้วก็หมายถึงว่าสมบูรณ์แบบเราก็ภูมิใจใช่ไหมล่ะ ชั่วโมงสอนเราก็ทุ่มเทเต็มที่อะไรสัก ทุกวันนี้ทำไมมันต้องมีโอ้โหต้องไป เรียนพิเศษสอนพิเศษอะไรลักษณะ เราต้องมานั่งทำความเข้าใจแล้วล่ะ เราทำความเข้าใจมันไม่สมบูรณ์แบบไม่หนึ่งสมองไม่ได้ใช่ไหม จริงๆมันก็หลายๆสิ่งหลายอย่างมันทำลายสมองนะอย่างยกตัวอย่างสารเคมี สะสมถ้าสมมติ มันสะสมไงอย่างเต็มท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตามท้องไร่ท้องนากินน้ำได้ทานน้ำตามท้องไร่ท้องนาได้ทุกวันนี้ฝนก็น้ำฝนยังมีปัญหาเลยอย่างเงี้ย และอย่างน้ำในบ่อก็ดีอะไรก็ดีไม่รู้มันอะไรไหลลงไปลักษณะอย่างนี้เป็นต้น มันเหมือนแต่ก่อนไหมล่ะมันก็ไม่เหมือนแต่ก่อนไง ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อมาอยู่สารคามเมื่อก่อนรถไม่ติดปัจจุบันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนลองดูสิ แทบจะข้ามถนนไม่ได้ในลักษณะเนาะ หลวงพ่อก็บอกฝากทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับไปตามจูนไปตามนั่นแหละจูนไปตามนั่นแหละเหมือนกับหลวงพ่อทำงานสังคมขณะที่ทำมาอันนี้คือลดลงเยอะแล้วนะถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าตอนนี้ถ้าหลวงพ่อเป็นครูสอนศีลธรรมอยู่ยังต้องไปสอนโน่นสอนนี่อยู่หูหนักเลย หนักเลยใช่ไหมแต่หลวงพ่อก็ รู้จักผ่อนรู้จักบริหารตัวเองแล้วรู้จักบริหารตัวเองเข้ากับเวลา ตรงไหนที่มันรับได้ตรงไหนรับไม่ได้ในลักษณะ ถ้ามันรับได้เราก็รับ ถ้าเกิดมันรับไม่ได้ตรงนี้มันก็แยกร่างไม่ได้ หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังถ้าสมมติงานอยู่ทางเดียวกันนะอย่างยกตัวอย่างไปทางอุบลไปด้วยกันมันก็ไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าคนละทิศจะยุ่งเลย ถ้างาน มันตรงกันแล้วแบบงานขัดไม่ได้ขัดไม่ได้ เหมือนกับเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนพระด้วยกัน หรือ เขาเรียกว่า สหายทางธรรมก็ดีนักบวชนักพจน์ก็ดีหรือจะเป็นฆราวาสญาติโยมที่มีบุญคุณกับเราอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็เหมือนกับโยม ที่อาชีวะอย่างนี้ถ้าว่างเขาก็มา ที่อาชีวะมหาสารคามเพราะคุ้นเคยกับหลวงพ่ออีกอย่างก็หมายถึงว่า ก็แน่นอนที่สุดคือมันด้วยความผูกพัน ก็ให้ความสะดวกแก่เราหลายเรื่อง อย่างวันพระที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ใช่จริงๆหลวงพ่อก็ไม่อยากจะรับออกนอกวัดอย่างนี้แต่ทีนี้ก็จำเป็นมันตรงกับอาทิตย์ด้วยตรงกับวันพระด้วยตรง กับนั้นด้วยก็หลายๆอย่างองค์ประกอบมันเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อก็มีดุลพินิจตามนั่นแหละ มีดุลพินิจเนาะ จะไปรับทุกเรื่องก็ไม่ได้ คงไม่วิ่งว่อนเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนน้องพ่อโห รับงานไว้บางทีเราไปธุระที่เชียงรายนั่น กว่าจะมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเกิด ยานพาหนะไม่พร้อมก็เสร็จเลย เสร็จเลย น้องพ่อเคยไปงานเหมือนกันนะเคยไปงานไปขอนแก่น อันนี้เก็บมาเล่าให้ฟังเนาะเก็บมาเล่าให้ฟัง ก็คนคุ้นเคยเนี่ยคนที่มาดำริเรื่องสร้างศาลาที่วัดป่าบึงวังยาวนี่แหละ พอดีแม่เขาตาย หลวงพ่อก็เลยจองตั๋วเครื่องบินเอาไว้แต่ตอนเช้าเราติดนิมนต์อยู่ตรงนี้เราเผื่อเวลาแล้วนะ เราเผื่อเวลาแล้วไปไม่ทันเที่ยวบิน เพราะเราติดงานอยู่ตรงนี้เนี่ยติดงานอยู่ จริงๆก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหมล่ะระยะทางว่า10 โลอย่างเงี้ยแต่ไปไม่ทัน เขาเรียกว่าเช็คอินไม่ทันก็ไม่ทันเครื่องบินนั่นแหละสรุปแล้วต้องซื้อใหม่ ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ซื้อใหม่แล้วเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็โยมเขาเข้าใจนะหลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อไม่ทันเครื่องบินแล้วคือไปเผาแล้วก็กลับไง กลับภายในวันนั้นเลย ให้โยมเขาเข้าใจ ต้องกล่าวถึง ขอบใจเขา ตั้งศพหน้าเมรุเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ให้หลวงพ่อชักผ้าบังสุกุลเก็บภาพเก็บอะไรไว้ทำก่อนเขาเลย ก็รีบกลับมา ไม่ได้ยุ่ร่วมพิธีกรรมเลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เล่าให้ฟังที่หลวงพ่อเขาก็ดีใจเหมือนกับคนสุดท้ายที่หลวงพ่อไปเผาที่ บ้านเมืองชลบุรีอย่างเงี้ย เมื่อปลายปีอย่างเงี้ยทำไมหลวงพ่อเก็บมาเล่าฟังเก็บมาเล่าฟังเพื่อเป็นคติเตือนใจว่านี่แหละคือหมายถึงว่าการแสดงออก การแสดงออก ถ้ามันไปไม่ได้จริงเขาก็ คงไม่เอาเรื่องกับเราอ่ะแต่ถ้าเราไปได้ก็ไปได้ไปแล้วเขาก็ภูมิใจ เขาก็ดีใจ ถ้าไปแล้วได้ความภูมิใจไปแล้วสงเคราะห์คนอื่นไปแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะตรงนั้นน่ะสำคัญตรงนั้นสำคัญเนาะเราต้องอ่านเกมอ่านงาน คิวอ่านคิวให้ถูก วันนี้ก็ต้องรีบส่งเรื่อง ถ้าเป็นไปได้ก็วันนี้วันอังคาร วันอังคารที่30 มีนาคม 2564อย่างที่หลวงพ่อบอก วันแรม2 ค่ำเดือน 5วันนี้ ก็ต้องส่งหลายๆอย่างส่ง ก็ทำงานสังคมก็เป็นแต่ต้องมีคนช่วยทีนี้ถ้าหลวงพ่อทำคนเดียวไม่แต่อยู่วัดนี่ก็คงยาก ทำ ที่สุดของมันในโลกนี้ก็อยู่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีคนเป็นงานดูงานอย่างนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ขณะที่ช่วยกันนั้นก็จะลงตัวอย่างนี้มันลงตัว จำเป็นต้องทำไหมก็จริงๆมันก็ต้องเอกสารไม่ใช่ทำงานหลวงพ่อเคยทำงานทิ้งๆขว้างๆมาไม่รู้เท่าไหร่นะ ทิ้งๆขว้างๆถ้าเก็บไว้เนี่ยโอ้โหเยอะเลย ถ้าเป็นเนื้องานจริงๆน่าจะเป็นกองเลยแหละเยอะเลย สิ่งที่เก็บเอาไว้ นะหลวงพ่อก็บอกฝากอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็คงพอสมควรนะโยมแม่ปางชมแล้วก็แม่รุนชมอยู่นะ ก็วันนี้หลวงพ่อ ได้เวลาแล้ว นะจะไปบิณฑบาตก่อนนะ ท้ายที่สุดก็หลวงพ่อฝากว่าพุทโธธัมโมสังโฆคุณงามความดีทั้งหลายคุณพระทั้งหลายคุ้มครอง ก็มันจะคุ้มครองเราได้เพราะเราทำดีนะ เพราะเราเข้าใจเรื่องของพระพระจะคุ้มครองเรา อย่างนี้เป็นต้นท้ายที่สุด โอกาสหน้าพบกันใหม่นะสาธุสาธุสาธุ